เสียงใคร
เสียงตาบุญ
ตะบุญทำอะไร
ตาบุญกินเหล้า
กินเหล้ากับใคร
ไม่ใช่กินเหล้าว่าตุงเละ
กินกับ
บ้านใคร
กินบ้านหนูโต้
ป๊าป๊าล่ะ
ป๊าป๊าไปจ่ายของ
ป๊าป๊ากินเหล้าไหม
ป๊าป๊าจ่ายของ
ป๊าป๊าก็กินเหล้าเมาเหมือนกัน
ป๊าป๊าจ่ายของป๊าป๊าจ่ายของ
ป๊าป๊าเมาไหม
ป๊าป๊าจ่ายของ
ครูไก่ล่ะ
แม่ทำมัน
แม่ทำงานที่ไหน
ทำงานได้อยู่
ยายวงเหรอลูก
ตาบุญยายกินเหล้ายายกินเหล้า
อยากกินเหล้า
อยากกินเหล้าเมาไหม
ตำรวจจับยายวงเลยนะ
บอกตำรวจจับยายวงเลยเด้อ
พี่จ๋า
จ๋า หวยออกจากไหนหวย
ห้าจุด
อ๋อห้าจุนออกจริงๆไหม
ยายจ๋า
จ๋า
อะไร
power bank อันนี้เขาเรียก power bank อืม